เลือกทีมงานแบบไหนให้เครือข่ายเติบโตได้อย่างยั่งยืน ถ้าคุณต้องเลือกทีมงานในการทำธุรกิจเครือข่ายให้ประสบความสำเร็จ ทีมงานนั้นจะต้องสามารถทำสิ่งนี้ได้ 1. สามารถสร้างคนธรรมดาให้เป็นนักธุรกิจได้ สามารถทำให้คนทุกเพศ ทุกวัย ทุกระดับการศึกษา หรือมีประสบการณ์ด้านการขายที่แตกต่างกัน หรือแม้แต่มีความบกพร่องทางร่างกายไม่สามารถทำงานทั่วไปได้ ให้สามารถประสบความสำเร็จได้เหมือนกัน สามารถพัฒนาสมาชิกในทีมงานให้กลายเป็นนักธุรกิจมืออาชีพได้ 2. สามารถช่วยเหลือสมาชิกที่มีปัญหาในการทำงาน ทั้งในเรื่องปัญหาวิธีการทำงาน ให้สามารถแก้ปัญหาในหน้างานได้ และปัญหาวิธีการบริหารคนในทีมงาน เพื่อให้สามารถแก้ปัญหาการบริหารงานในทีมงาน ให้สามารถแก้ไขความขัดแย้ง และสามารถสร้างทีม ขยายทีม พัฒนาทีมงานให้เติบโตได้อย่างต่อเนื่อง 3. สามารถปกป้อง คุ้มครอง รักษาประโยชน์ให้กับสมาชิกได้ และจะดีมากไปกว่านั้น หากเกิดปัญหาที่ทำให้บริษัทที่คุณร่วมธุรกิจด้วยไปต่อไม่ได้ เมื่อต้องย้ายบริษัทใหม่ สมาชิกจะต้องไม่ได้ลงทุนใหม่ เพื่อซื้อสินค้าทำตำแหน่งใหม่ เคยอยู่ตำแหน่งไหนให้อยู่ในตำแหน่งนั้น ผังสายงานจะต้องยังคงเป็นผังเดิม สามารถเริ่มต้นทำงานกับบริษัทใหม่ได้ทันที ซึ่งสิ่งนี้จะทำให้คุณสามารถสร้างเครือข่ายนักธุรกิจ และเครือข่ายผู้บริโภคได้อย่างต่อเนื่องเติบโตอย่างไร้ขีดจำกัด นี่คือคุณลักษณะของทีมงานในธุรกิจเครือข่าย ที่จะช่วยให้คุณเติบโตได้อย่างยั่งยืนครับ ถ้าคุณอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับธุรกิจเครือข่าย ติดตามเรื่องราวดีๆ ได้ที่ รู้ได้รวยดีที่นี่ครับ